สวัสดีค่ะ หนูชื่อสุมาเนต วันนี้หนูจะมาพูดเรื่องพี่น้องของหนู หนูมีพี่น้องสามคน มีพี่สาวหนึ่งคน น้องชายหนึ่งคน และหนูค่ะ หนูเป็นลูกคนที่สอง หนูชอบกินอาหารประเภท ผัด ต้ม และทอด หนูชอบข้าวผัดปู ต้มยำกุ้ง ไก่ทอด และก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กเนื้อหมูค่ะ พี่สาวของหนูและหนูชอบอาหารเผ็ดมาก แต่น้องไม่ชอบกินอาหารเผ็ดค่ะ พี่ชอบกินอาหารไทย มีผัดไทย ส้มตำ และหมูย่างค่ะ น้องไม่ชอบกินอาหารไทย เขาชอบกินอาหารฝรั่งและอาหารญี่ปุ่นค่ะ เครื่องดื่มที่หนูชอบมากที่สุดคือชามะนาวเย็น และน้ำส้มคั้น เพราะว่าหนูชอบเครื่องดื่มมีรสชาติเปรี้ยวๆ หวานๆ อร่อยมากค่ะ เวลาว่างหนูชอบสอนน้องเขียนภาษาจีน หนูก็ชอบคุยมือถือกับเพื่อนด้วยค่ะ พี่สาวของหนูมีผมสั้น หนูคิดว่าพี่สวยมากค่ะ พี่ชอบใส่เสื้อแขนสั้นสีขาว กางเกงขายาวสีดำค่ะ พี่ชอบใส่กระโปรงชุดสีชมพูอ่อนด้วยค่ะ พี่ก็ชอบถือกระเป๋า ในห้องนอนของพี่มีกระเป๋าถือเยอะ มีหลายแบบหลายสีค่ะ หนูไม่ค่อยชอบกระเป๋าถือ แต่หนูชอบใส่นาฬิกาข้อมือมากกว่าค่ะ เวลาว่างพี่ชอบทำอาหารให้คุณพ่อคุณแม่กินค่ะ เธอชอบถ่ายรูปสวยๆ เธอมีกล้องถ่ายรูปสีม่วงแก่หนึ่งตัวด้วยค่ะ น้องชายของหนูปีนี้มีอายุ 15 ปีแล้วค่ะ น้องกำลังเรียนสามภาษา คือภาษาจีน ภาษาเขมร และภาษาอังกฤษค่ะ เวลาว่างเขาชอบนั่งบนเก้าอี้ดูโทรทัศน์ หรือนอนบนเตียงเล่นมือถือค่ะ น้องชอบใส่เสื้อแขนสั้นสีเขียว กางเกงขาสั้นสีดำ หมวกสีน้ำเงิน ถุงเท้าสีขาว รองเท้าสีดำค่ะ น้องก็ชอบเล่นกีฬาและว่ายน้ำค่ะ น้องชอบสัตว์เลี้ยงมากค่ะ น้องมีหมาสามตัวค่ะ มีสีขาวหนึ่งตัว สีดำหนึ่งตัว และสีน้ำตาลหนึ่งตัวด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ